ไปทางทีมครับก่อนกินข้าวเนาะใส่ข้าวเจ้าตีกันก่อนคนเหนือเพิ่นถือ สาธุเจ้าตีเจ้าเด่นกินข้าวด้วยกันเด้อ มากันหลายคนห้าหกคนมาคำมาคืนจะไปเฮ้ยอย่างมาใกล้มาไกล ปั่นปลากันกินห้อง กันแปลกันตัวใหญ่ๆนักๆไอตัวให้หายนะเอามาไหม จะไปให้มันอยู่หั่น อ่ะ ครับ
ค่ะ
ครับ ใจดี เฮ้
คู่นี้อีกแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปดู
สวัสดีครับผมแม็กเมืองลีครับกับทีมงานเสพติดFishingวันนี้มากับน้าเบลอ่า น้าโจครับ
ครับ
เต้ครับผมเต้เต้ครับผม แล้วก็มีน้าโอกับ อ่า สมาชิกใหม่อีกท่านหนึ่งกำลังซื้อของอยู่ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอเถิน ครับเราจะไปตกปลาที่ อะไรนะ ลาดชลาดระฆัง
ราชมัง
ราชมัง <laughs> ชื่อเรียกยากจังเลยครับ
น้ำมันพวกกรุงเทพครับ
อ่า จะไปหลิวหลิวด้วย ตกหน้าดินด้วย
ร้อยโล
ร้อยโล จากเถินไปอีกร้อยโล ตอนนี้ก็ สี่โมงเย็นละน่าจะมืดพอดีครับ ไปถึงก็คง นะจิบชาอย่างเดียวแล้วครับงานนี้ <laughs> กลางคืนเล่นเอาสนักเลยไม่ได้หลับได้นอนกัน วันนี้ก็คง ตั้งของ ไปถึงหาที่หมายตั้งของก่อนแล้วก็ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราไปถึงแล้วมันจะมีหมายไหนเด็ดๆมีที่อยู่ดีๆหรือเปล่า เนาะเดี๋ยวเราตามตามชมครับ ขอดูหน่อย
ลีลีลำพูน
ลีลีลำพูน
ลำพูนเลยครับ
เหินนั่นนะ
ปลาอย่างปลาอย่าง
ปลานิล
ปานิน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 ยูทูบเบอร์ปานินอ่
อ๋อปลานี้ปลานี้ปลานี้ เอ
เออสวยสวย
อปลานี้โอ้แต่
า
สวยสวย
เพี้ยนนะเว้ย
นี่เนาะ
อ่า
โอ้งามงามอยู่งามอยู่งามอยู่
โอ้งามงาม
กินกินกิน
นี่แลนด์
ถึงแล้วครับพี่น้อง ชลาดระฆังครับผมจังหวัดตาก เดี๋ยวเราไปพอหมายกันก่อนเดี๋ยวมีข้างในนี่หน้าสันอ่างคนเยอะครับผม เดี๋ยวเข้าเข้าไปดูทางในในก่อนเพื่อมีหมายเด็ดๆ
โอ้งามแกพุ่นอ่ะเอาพี่ครับน่ะโอ้เลี้ยงได้เลยเนี่ย
คุณแล้วครับนายเลยครับนายเลยครับ
สวยได้แค่
หมาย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 
สวยได้แค่
หมายงามหมายงามหมายงาม
เนาะหลิวก็ได้นะต้อง โอ้ไปแล้วเป็นถึงจะปอกมันได้นะ
เออ
โอ้ยพี่โอ้ย
โด สโด
เฮ้ย
สโดนี่สโดมีป่ะ
ปลิมไหม
อ๋อปลาลิม
โอเค
มีเหรอเนาะ อันนี้มันออฟโรดชัดๆเลยครับ
โอ้ ต้องไหนก็ รถได้แม่ก็เนาะ
คือเติงหาคาริเบียนเหลือเกิน
คาริเบียน อู้ห้วยของแม่แห้งกันแหละ
อืม มืดตึกมืดตึก เลยเลย
หอมเลย
ทำอะไรกินครับ
ต้มไก่ครับ
ต้มไก่ต้มไก่
หอมเลย
<laughs> ย้ายหมายครับย้ายหมายในห้วยน้ำตื้นหลิวไม่ได้ครับมาสันอ่าง เดี๋ยวดูสันอ่างบรรยากาศกำลังดีเย็นสบาย ปลาขึ้นตรึม โอเคเดี๋ยวหาที่ ถึงที่หมายแล้วครับ
แมทที่
อืมเอาช่วยกันโคนครับช่วยกันโคนเอามาอย่างล้ำเหลือ
ย้ายบ้านย้ายบ้าน
ดู
อ๋อไอ้บัวนี่ผมอาหาร
มาจมเบสก็ว่าอย่างนี้นะ
เยี่ยม
ดู
เจ๋อะ
มันวางหมดแล้ว
โอ้อันนี้
อันนั้นครัวแต่คืนครัวเรือแต่คืน
ส่งเรือดิ
ของเรือแต่คืน ดูครับพี่น้อง
อันเดียวบอกว่า กันสร้างสองอัน
เอออย่าไปยืมนะอ่ามันเต็มขึ้นมาแล้ว ว่าบอกนะนี่
อันเดียว
เดี๋ยว มันอ่านกันว่ะ
เออเพื่อจมไปจมไปจำโคนมันจำโคนมันมีแล้วแบบปูนีบกับสร้างหัวอย่างเงี้ย
ต้านแล้ว มาเบรกปีดปากกระทองมาได้เอาอันอีร่วงจากกระสอบเลย
<laughs>
อันนี้นะ กล้องตั้งกล้อง
ต้องกล้องครับยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ เอาเตึกไว้ตรงนี้ก่อน
อร่อยแกนกัน
อย่าฮอป
ไว้บนรถก่อนก็ได้ดอก เรื่องของครับ
เกี่ยว
โอเค เดี๋ยวขอ จัดของตั้งโต๊ะก่อนครับเป็นค่ายทหารนะครับ
จ้ะเป็น
ไม่กลัวไอ้
เป็นเป็นที่ที่ฝึกของทหารไงอันตราย
อืม
กลัวไหมคะ
อ๋อ
อืม
มันลงตรงนี้กลัวข้าม
เลขดีเลขดี
มันเคยมีลูกหลงมาตกในอ่างเงี้ย
หรืออะไร
โอ้โห
เขาอันตรายไงเขาก็เลยไม่กล้าเสี่ยง
อ๋อ งั้นปิดเลยครับปิดเลย
<laughs> ผู้ใหญ่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดนั้นค่า
ถ้าเปิด
ปีศา
ค่าทหารเขาเขาจะแจ้งอีก
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดอีกที
เขาเขาคงไม่มาก่อนเนาะ
ทีหนึ่ง เขาเคยแจ้งเขาจะแจ้งผู้ใหญ่ก่อน
เออถ้ามาก่อนนั่นก็ยุ่งอ่ะตัว
มาถึงก็เสียค่าใช้จ่ายก่อนนะครับก่อนจะตกปลานะครับนี่
สี่ร้อยห้าสิบทอนห้าร้อยห้าสิบนะคะ
คันละห้าสิบบาท ทั้งวันทั้งคืน ไม่ห่วงสบายมากห้าสิบอยู่ได้สบาย
ได้แล้ว
จ้าขอบคุณ
ออก ออกออก
เออ
ค่ะ
ช่องไปเลยพี่ออกช่องกันไปเลย
ขอบคุณครับ เอาลงเอาลงยูทูบ
จริงจริงจริง
ไปเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สิบหลังรถเน็ตหนึ่งหลังเหลือเก้าหลัง
อ่า มีรถ
เน็ตไปจะได้ยังไง
ฮะ
เน็ตก็เป็นมีเป็นบางช่วงช่วงช่วง
มีมีลดลดราคาให้ด้วย
ปูมีไหมพี่
กูยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลย
ดูยิ่งยาก
กูยิ่งยากมันมันดีกว่าว่าเจ็บๆแล้วมันยังไม่ค่อยจะถึงเลย
เจ็บๆยังไม่ได้
ไปแล้วค่ะ
ครับ
เออต้องรอนี้ตัวเอง
มา มาดูอาหารครับ ที่ขาดไม่ได้ครับเสพติดเสพติดนะครับอาหารเสพติด ก็เอามาเป็นหัวอาหาร ผสมกับ เอ่อลำแล้วก็ขนมปัง
เน็ตมันแบบนี้
เตรียมเตรียมลำกับขนมปังไว้ละ เดี๋ยวหัวอาหารใส่เข้าไปอีกหน่อยให้กลิ่นมันแรงขึ้นนะครับ
เด้อรอกันเด้อ
ก็ฝากด้วย ไปมาดูกัน เสพติดเสพติด
โอ้โหเลิกยัง
เนี่ย
นี่แบบพิมพ์มาได้อะพิมพ์ได้กันเลย จำได้ปะ
นี่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
จำมาได้ปะ ต้องกดพอเลยครับ เนี่ย เนี่ยกับเบอร์
รอยาอย่างเงี้ย
ฮะ
รอยาอย่างเงี้ย
เงินโทรหายไหมนะ เดี๋ยวกดเดี๋ยวกัน เออนะพี่ใส่ดิเดี๋ยวอาหารใส่
แล้วเขาย่อนต้องใส่กันจับเลยจะไป
สมหัวอาหารเสพติดเข้าไปแล้วก็ผสมเลยครับ ให้กลิ่นมันมาหน่อยเนาะ เพราะหัวอาหารเสพติดนี่เป็น
หลานครับเอาเนี่ยพี่
เป็น เป็นตัวหัวมาเลย
นั่ง
กลิ่นมันจะแรง
อ๋อ
ถ้าเรามาผสมกับลำแล้วก็ขนมปัง
สบาย เอาดูตั้งคอยะ นะครับ
กลิ่นมันจะออกครับ
เรียบร้อยแล้วนะระวังย่ำเลยนะ
เดี๋ยวเราไปตกปลานิล
เดี๋ยวผมไปตั้งก่อน
ผสมให้เข้ากันเลยครับ
ถ้าสุดจะนั่งหน่อยจะเอาให้
ฮะ นั่งอ่านนะครับนี่พูดคนอะไรวะ
อ๋อ พวกคนนั้นนี่
ครับขอมาเกินนะ
อ่า
เขาเขาเกินเกินไปแล้วแหละ
อ่า
เอ้ยแบบนี้
โอเคเดี๋ยวไปประกอบอุปกรณ์ครับ
ไอ้หลิวนี่
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ เก็บของลงเรียบร้อย น้องๆที่ตกหลิวก็กำลังตั้งโต๊ะอยู่ ส่วนผมตกวันนี้มาตกหน้าดิน ใช้คันสิบฟุต กับลอกเบ็ด เขาบอกว่าอ่างนี้ ปลาจีนเยอะ เดี๋ยวเราลองลองลองตกปลาจีนดู โดย ตีทุ่นลอย เดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ ลองดู ว่าจะได้ไหม หุงข้าว ปะโถเต้ยังกินหม้อเดียวกับหมูแล้วกัน
กับว่าเรียกอะไร
ได้กี่คนเดียวเนี่ย
โม่มันย่อยเหรอ
เอาเอาเสริม
ตายละ ทีมงานเสพติดครับ เดี๋ยวแมลงนี่เราจะกินกับข้าวกับอะไรอย่างนี้ โอ้โทเนี่ยนะ
อ่า
จมหมู
ห้องมาได้ดี
ฮะ ต้มส้มหมู
อ่า
ตัวชมู
ต้มส้มหมูข้าวเจ้า
แล้วก็
แล้วอย่างแฮม
ปูจุ่ม
แล้วก็หมูจุ่มแม่เฮ้ย
ยินเดียวครับ
กินเดียวกินเดียวไปด้วยแม่
เอาแม่แก
อันนี้พกลูกบ้านมาด้วยเฮ้ย กินเดียวกินเดียวอันนั้นนั่นนะ
นี่ เดียวครับ
กินเดียวกินเดียว หมดพี่
ฮะ
เอาครับปรุงรสปรุงรสหมูจุ่มใส่มวลสารนะ
สุดยอดสุดยอดวันแสน
อันนี้บบบมีสปอนเซอร์นะครับผมปรุงรส เอ้ยยี่ห้อมาได้เปิ้ลไม่ได้สนับสนุนเรา <laughs> ถ้าได้ยินแล้วก็สนับสนุนโดยก็ได้ อ่า ครบรสชาติครับวันนี้ มากันห้าหกคน ข้ามถิ่นข้ามดอยมาไกลเหลือเกิน ปดตัวขี่รถประเมินปกได้ เนาะอันนี้ เป็นลุยเมื่อคืนนี้กินข้าวอิ่มๆก่อน ผลงานจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอพอกันเอา
มาน้อย
ผมครับ
นิ้ว
กระจายอาวุธครับ
อาหารฮ่องกง
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
โอเค เจี๊ยเจี๊ย
ค่ายยังเหรอเนี่ย
ผู้ชม นี่หมูจุ่มครับหมูจุ่ม นี่นะ
ไว้เขาหน่อย ไว้หน่อยน้ำจิ้มมาหน่อย
ไว้ใส่น้ำจิ้มนิดหน่อย มันต้องฉ่ำหน่อยนะมันต้องฉ่ำหน่อยจิ้มฉ่ำๆหน่อย
เดี๋ยวเป่าก่อน
เป่าหน่อย ควัน
ต้องมีเสียงหีบน้ำจิ้มหน่อยอะ
อืม สวัสดียามเช้าครับผม <laughs> สวัสดียามเช้าครับผม เช้าวันใหม่อีกวัน โอ้กินแล้วเว้ยเดี๋ยวป่ะ ครับเว้ย เออโดนกันเนี่ยอึ๊ก อย่างป่ะว่างแล้วเมื่อแต่ว่ามีอยู่เนี่ยฮะนะ โอ้ เกินมาแล้วกัน อันเต รอรอ ปตายมาเนี่ย ตะเพียน ตะเพียนครับผมแตกแล้ว แม้เมื่อตะวาแล้วได้ป่าไปเดียวดู โดนแล้วป่ะ เหนียวหัว โดนแล้วป่ะ โดนแล้วป่ะ โอ้ป่ะ
โอ้
โอ้อะนะ
ตัวเฮ้ยนี่ก็กินนี่ ย่ำนะ
หลุดแล้วเฮ้ย
โดนไปกัน
นี่ก็กินนะ
ก่อนจ้ะ
อันนี้นี่นี่นี่เอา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 
โอ้ อย่างเลยครับแม่ เรามดก็เอี่ยมเนี่ย โอ้
เอานะ
กินจนมือเลยตัวเนี้ยนึกว่าไก่คอนกัน
อะไรเอ่ย
อีตก
โอ้ย ยี่สก <laughs> ยี่สกมาแล้ว
ไปมา
เอาว่านะไปครับเดี๋ยวผมกันเลย ยี่สกครับยี่สกลาบอ้อ ฮะ กินลอยกินลอยครับยี่สกกินลอย เดี๋ยวลงหน้าดินแล้วเฮ้ย พี่พี่เป็นกระชังครับ ชังครับ แทนดู
มอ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 
โดนแล้ว
ที่ตัวนั่งตัวนั้นยังแม่น
เออขับอ้อเขาน่ะ
เนี่ย
สุดรถแล้ว
เอาหน่อยเอาหน่อยรู้แล้วแล้วแล้ว ขึ้นเลยนี่
เอาละ สุดยอด
สุกครับ
มีปะ เจอใส่หูดเข้าไป
คุ้มราคาเบอร์บูเลย
ฮะ
คุ้มค่าเบอร์บูเลย
จะวิ่งกับบอกแม่ โอ้ ดู เข้าคอไปเลย นายไปเลย
กินหมดแล้วกา
เรียกกี่โมงออกกันน่ะ สกก๊อกสกก๊อก เออออกได้นี่ กันหน่อยจ่าโจ เร็ว
กินแม่ครับ
กินแม่ ปวดข้อเลยเนาะ
ปวดข้อครับ
ปวดข้อเลยจ่าโจบอกปวดข้อครับ เดี๋ยวควิดโชว์สักตัวละ อื
เนี่ย
ม
มันลุ่มนะ
ฮะ จึ๊กจึ๊กจึ๊กขนาดไหน
ยังแควนหรือไม่จอกอยู่
ไซส์มันจะงามหรือไม่เจียวกันแก ขอเดียวเลย
ขอเดียวนะแล้วไปขามนี่ก็มีโคม
อืม
นี่ก็มี จิ๊กจิ๊กมันดึงโยกขึ้นจิ๊ก
อืม
ทำหน่อย เนี่ยโอ้ยเนี่ย
อืม นี่ หาน้องเต้น้องเต้ น้องเต้เอาเต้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 ใช้รายงานสถานการณ์เนาะ ได้เนาะ อะไรอ่ะ
ได้สี่ห้าตัวครับเหยื่อสดครับผม
เยสดครับผม
กี่เหยื่อสดตายเหยื่อสด
แต่เยสด เต้เต้ มือเยสด นี่หม้อ เรียนเฮ้ย
นั่นแน่
เรียนตัวโต อะไร ฮะ โอ้ว่างเลยมาลอกล่อนตลอดได้ป่ะคะเนี่ย ทำยิงเป็นใหญ่
เขาว่าเล่นเอามาตกแถวนี้ก็มีว่ะ
บรรยากาศยามเย็นครับหมดเวลา นับสกอร์
หมดแรง
เก็บของกลับบ้าน เดี๋ยวเราไปดูผลงานของแต่ละคนครับเดี๋ยวเราเก็บของแป๊บ
นี่ครับคนไร
ดูครับผลงานปลารวม ปลารวมปลารวม
ปลาตะเพียนเนี่ย
เอ่อวันนี้ทั้งหลิว
กีบแดงๆได้
หลิวแล้วก็หน้าดินครับผม
มันผสมปลาบ้ากันเลย
มีหลายชนิดเลย
เออ
ยี่สกนิน
แล้วมันเฮงนะ
บ้า
กิด
ตะเพียน
กิดมันยัง
เป็นไหนเนี่ย
ปลาตะเพียน
โคตรหลากหลายเลยปลา
เป็นหัวเป็นปลาโป๊กเนี่ย
มันมันเป็นหางแดงแบบคือป่า
เออมันมันเหมือนปลาปลาซิกเนี่ยเนาะ
ป่าพกอ่ะ ท่านหอ
มันมันให้ผสมกับปลาบ้านะตะเพียนเนี่ย
เล่นเอาปวดข้อมั้งครับหลิวครับหลิวปวดข้อ
ปวดหัว
จากทีมงานเสพติดครับ วันนี้ลากันไปก่อนที่ชลาดระฆังจังหวัดตากครับผม เดี๋ยวไปเจอกันทริปหน้าพวกเราจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ